อ่ะมาเข้าสู่เกม Goose Goose Duck นะคะ เป็นเกมที่เหมือนถ้าเราเป็นห่านเราก็จะเล่นเป็นนักสืบ ค้นหาเป็ดเป็นนักฆ่า
ปักเป็ดเลยฮะ ปักเป็ดเลยฮะ
ไปเข้าห้องน้ำครับไปเข้าห้องน้ำ
สวัสดีค่ะ ขอเล่นด้วยคนนะคะ
อยู่หรือเปล่า
ตีปักเป็ด
ได้ฮะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับยินดี
สีส้มนะคะ สีส้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ เขามือใหม่นะ เขาเพิ่งมาเล่นนะ
ด้านขวาเลยฮะ
เป็นสารเตี้ยเราเป็นห่านเราต้องฆ่าผู้เล่นได้หนึ่งคนนะคะ ก็คือเราต้องฆ่าเป็ดหรือว่าเราต้องฆ่าใครสักคนหนึ่งที่เราสงสัยอะ อ่ะไปกัน
แต่เราไม่บอกใครนะ เพราะว่าจะมีเป็ดเขาเรียกว่ามืออาชีพนะคะมืออาชีพเนี่ยก็จะสามารถยิงเราได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นคนดีปะเนี่ย
ผมไม่ได้เป็น
เป็ดปลาแบบงงผมก็ตายแบบงง
ตาย
ผมกลัวสีส้ม ผมเห็นคุณวับวับ มา
กลัวทำไม
แล้วดูอย่างนี้
อะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ
คู่รัก ต้องมีชีวิตรอดอยู่กับคู่รักของคุณนะคะ แล้วก็ไปจะกำจัดพวกเป็ด หนีก่อน คนเยอะอะ
อะไรกันวะ
คุณฟุก ทำไมคุณฟุกโดนฆ่าล่ะ ช่างเทคนิคแผนที่คุณสามารถแสดงตำแหน่ง คนที่ก่อวินาศกรรมได้
ป่าได้เปล่าป่าได้เปล่าอยากโดนป่าจังเลยครับ
ไม่ได้ครับ เอาตามมาทำไม ตามมาทำไม อ่ะ ว่าแล้ว ตามต้องมีพิรุธเลยอ่ะ เป็นเป็ดอ่ะ โอ้ไม่อยากฆ่าใครอะโกหกไม่เป็นอะ
ผมได้กินเป็ดแถวนี้ว่ะคุณ
พาไปทำ quest หน่อยได้ไหมคะ
นำเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ล้วงผมไปนี่นะ
ไม่ดู map ก่อนขอไม่รู้ว่า quest อยู่ตรงไหนแป๊บนึงนะคะ ไปต่อไปต่อ
รู้สึก แถวนี้มีกลิ่นอะไรบางอย่าง
<laughs> กินอะไรก่อน
อยากมีเรื่องเพิ่งเจอตอนที่ว่าผมผ่านตรงห้องสมบัติเองนะ
เดี๋ยวนะสีอะไรโดนปาร์ตี้
สีฟ้าโดนปาร์ตี้ครับ
สีฟ้าโดนปาร์ตี้โอเค
ผม skip นะข้อมูลยังไม่มี
ผมสงสัยสีแดงเพราะว่า เขาพูดใต้ใส่ผมครับ เขาไม่ยอมพูดกลางครับผม
เดี๋ยวแล้วมีคน
ทำไมพี่บ้ามาแรงอย่างนี้
มาตามทำไมคะเนี่ย
ไม่ได้ตามสักหน่อย
โอเคโอเค เดี๋ยวมาตามจริงๆนะเนี่ย
ก็เดินทางเดียวกันไม่ได้ตาม
โอเคโอเค ต้องฆ่าคนแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยว ห่านจะชนะ
เฮ้ยใครมาเบงมาเฮ้ย
อ๋อ
เรียบร้อยพี่ลาบ
แทบชนะแล้ว
แล้วจับกลุ่มกันแล้วจะฆ่ายังไงอะ
คุณสีชมพูเอาความไว้ใจ ผมคืนมา
อะไรนะคะ
คุณเอาความไว้ใจผมคืนมาฮัลโหล แต่คุณเนี่ยเอาความไว้ใจผมคืนมานะคุณ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
นี่ไง เชื่อผู้หญิงไงโดนแทงไปเลย
ตอนนี้ได้กินอะไรบางอย่าง
นกพิราบต้องแพร่เชื้อใส่ทุกคนภายในรอบเดียวโอ้โหจะทำได้ไหมเนี่ย ส่วนมากจะไม่ได้
แต่มันก็ยังง่ายกว่าเป็ดนะ
ใช่เป็ดอะเปล่า
ผมเหรอ มันไม่ใช่มันเหมือนกัน
<laughs> ไม่มีพิรุธเลย ไปดีกว่า อุ้ย
เฮ้ย
เราต้องแพร่เชื้อแล้ว
อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะมะละกออะ
เรา เราจะได้ชนะ
เปล่า เปล่า
ผม สวัสดีฮะ
เอ้ย
โอเค
เดี๋ยวมาถามโลก
มีอะไรจะสารภาพหรือเปล่าครับ มีอะไรจะสารภาพไหม
ใครอ่ะ
คุณ ประตูมันปิดอยู่ผมไปไหนไม่ได้ผมก็กลับไปที่เดิมไง ทำไมที่ปาดจังเลยอ่ะ
ไปอ่ะ
สีชมพูครับผม
แสดงว่าต้องเป็นเดี่ยวเหรอ
ผมบอกว่าสีชมพูคุณตาบอดสีใช่ไหม
มันมีชมพูเข้มชมพูอ่อนไงคุณเออ
แต่ชมพู
เขาตายไปแล้วไงคนนั้นตาย
ใครมาดึงโหวตเลยเนี่ยฮัลโหล
รอดได้ไงอ่ะคุณเอ็ก
ไปเลย303ดูท่าทางจะรสชาติดี
คุณ303คะ
ว่าไงจ๊ะ
ขอเคลียร์หน่อยค่ะ มาทักทายทำไม
ก็อยากทักทาย
ทักทายด้วยวิธีนี้ไม่เอาดิ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ไม่คุยด้วยเรา
เฮ้ยเฉยเลยโอ้โห
โอ้ ทักทายรุนแรงเหลือเกิน จ๊ะเอ๋ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาพูดคุยทักทายกันได้แบบสดๆที่ Facebook Fanpage และ Twitch เด็กอ้วน Channel อย่าลืมนะ มาทักทายกัน ขอบคุณครับ บาย